น้อยๆเฮ็ดตะอออยู่ครับ
เตาน้อยๆคือเจ้าของ
เตาน้อยๆคือเจ้าของ เป็นตาฮักคือเจ้าของนี่เนาะ เอาลูกชิ้น เอาลูกชิ้น เอาได้ซื้อลูกชิ้นกินฮองท้องลองเบิ่ง
เอาหมูหรือเนื้อคะ
เอาหมู
เอา
เอา 40 บาท
เอาเนื้อผสมได้บ่คะ
ได้ ได้ ได้
ได้จ้า อีหล่า
ลูกชิ้นปิ้งเด้อครับ นี่ครับ ผมจะซื้อซิมลองเบิ่งครับ เพิ่นก็ขายถูกๆครับ ขายไม้ละ 5 บาทเพิ่นว่า
ไม้ละ 5 บาท
นะ ไม้ละ 5 บาท
เจ้าบาทบักหุ่งเพิ่น
บักแตงจักบาทบักแตง
แตง 20 บาทค่ะ
บักแตง 20 บาท นี่ครับ บักแตง 20 บาท บักหุ่ง บักแอปเปิ้ลลูกละ 10 บาท ลูกละ 10 บาท ลูกบักใหญ่ ลูกละ 10 บาท 10 บาท แอปเปิ้ลราคาถูก นี่ครับ เพิ่นกำลังจะเอามาเทอีกครับ มีหลายเป็นกะลังกะลังครับพี่ เต็มท้ายรถนะครับ มาเอาเด้อครับพี่น้อง แอปเปิ้ลลูกละ 10 บาท ลูกละ 10 บาท ลูกใหญ่ๆ เอาเลือกเอา เลือกเอา นี่ครับ ห้วยแซ่บนำพร้อมได้ หวาน แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลส้มนี่ลูกละ 10 บาทเพิ่นว่าครับ ลูกละ 10 บาท ลูกใหญ่ๆครับ เลือกเอา เลือกเอา นี่ครับ กล้วยหวีละ 30 บาท หวีละ 30 บาท นี่ครับ หวีบักใหญ่เลย หวีละ 30 บาท อันนี้หวีละ 25 หวีละ 25 หวีละ 20 นี่ครับ หวีละ 20 บาท หวีละ 20 บาทกับหวีบักใหญ่เลย เออ เจ๊ได้อันรับเพิ่นมาคือกันบ่หรือปลูก
แม่น
รับเพิ่นมา นี่ครับ กล้วยเพิ่นก็รับมาขายคือกันครับ บ่แม่นปลูกเองเนาะ ปลูกเองก็ปลูกแค่สิได้ขายติ <laughs> มันบ่ทันขายครับ ถ้าผู้ปลูกมาขาย คันถ้าผู้ปลูกก็ต้องปลูกอย่างเดียวเนาะ นี่ครับ เป็น
ปลูกคือกัน
อันนี้กระเทียมเราก็ 20 บาท 20 บาทก็ได้บักหลายนะครับพี่น้อง พริกล่ะ พริกก็ 20 หอมก็ 20 รายการละ 20 โอ้ย บักนัด
นัดก็ 20
เบิ่งบักนัดกัน บักนัดอีหยังมันคือหน่วยน้อยแท้ สายพันธุ์เป็นแนวนี่ล่ะติ เป็นน้ำสายพันธุ์
พันธุ์น้อย
แต่ว่าก็หอมได้เนาะ
โอ้ย หวานดีพี่
หอม นี่ครับ เพิ่นขาย 20 บาทเป็นกองครับ นี่ครับ แต่ว่าก็ลูกจะน้อยแหน่จักหน่อย แต่ว่าหอมครับ
หวานหอมเลย
หอมหวานบ่
แม่น
เพิ่นว่านี่ครับ เจ้าของเพิ่นว่าหวาน นี่ครับ ฝ่ายนี่ปลา โอ้ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ ปลาดุกกับตัวบักใหญ่ ปลาดุกใหญ่ นี่ครับ มีทั้งปลาดุกใหญ่ มีทั้งปลาดุกน้อย ปลานิล ครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ หลายเด้ครับ ผลซุ่มเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วก็มี นี่ครับ ปลาดุก ปลาดุกตัวบักใหญ่ ปลาดุกอีหยังคือแนวนี่
ดุกบิ๊กอุย
บิ๊กอุย บิ๊กอุย นี่ครับ ปลาสลิด นี่ครับ ปลาสลิดก็ตัวบักใหญ่เลย ปลาสลิดจักบาทครับ
60
60 ปลาสลิด 60 ถุงละ 60 บาท
ไปเดิมคนแน่เจ้าก็ดี
นี่ครับ ซุ่มเพิ่นตัดหัวตัดหยังแหละครับ เอาเกล็ดเอาหยังออกก็มีครับ ถุงละจักบาทละซุ่มนี่ ปลานิล
เดี๋ยวนี้
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังแท้ๆ คนนี้
ปลาบึกไง
ปลาหมึก ปลาบึก
ปลาบึก
อันนี้ปลาบึก ปลาบึกนี่ถุงจักบาท
ถุงละ 100 ครับ
ถุงละ 100
ถุงละกิโล ปลาบึกถุงละ 100 ถุงละกิโลเนี่ย เอาไปแม่แม่ไม่แดง
ปลานิลจัง 80 เนาะ
จ้าลูก สองตัวบ่ลูก
นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายเด้อครับพี่น้อง
เฮ็ดมาหลายอย่างอยู่
เพิ่นเฮ็ดมาหลาย เทิงสดเทิงตาย เทิงสดเทิงตาย ปลาดุก นี่ครับ เน้นน้อย นี่ครับ คันผู้ใดมักน้อยครับ มักน้อยก็เอาน้อย มักใหญ่ก็เอาใหญ่พุ้นครับ นี่คือรุ่นใหญ่
นี่ได้ซ้ำนี่แหละเนาะ
ตัวใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเนาะ
ไม่ แม่ มัน
บักใหญ่เลย
มีกะละมังใส่ พอเอากะละมังมาให้หน่อยนะ
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวงามเป็นงามเนาะ ดอกกระเจียวงาม หมากบก ไข่มดแดง อันนี้หมากตูม หมากตูม นี่ครับ แกงขี้เหล็ก พริก น้ำพริก หรือว่าแจ่วครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ นี่ครับ หน่อไม้เป็นหน่อเป็นหน่อก็มีครับ โอ้ อันนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ
มีอยู่ ออกใหม่ๆ
ออกใหม่ๆ บ่ เออ โอ้ ยังมันอ่อนอยู่ นี่ครับ เห็ดเผาะออกใหม่ๆ อยู่เด้อครับ ออกใหม่ๆ อ่อนๆ นี่ครับ
ฝนบ่ตกเห็ดออก
แต่ว่าปิ้งนี่ ปิ้งไข่มดแดงก็มีตลอดปีอยู่เนาะ
จ้ะ
มีตลอดปี
น้อยก็เบิดดอก
บ่เบิดอยู่บ่
เบิด
เบิดเพิ่นว่านี่ครับ นี่ครับปลาทูครับ นี่ครับ นี่ครับปลาทูสโลแกนเพิ่นเบื่อปลาหน้ากับมาหาปลาทูเพิ่นว่าครับ นี่คือเก่าครับปลาทูงามงาม อันนี้ไข่เป็นไข่หนึ่งครับไข่หนึ่งไข่บนหนึ่งครับ นี่ครับ
ไข่มังกรก็มีแล้วจ้า
ไข่มังกรแล้ววะ เอื้อนไข่ยังก่อซะแท้
ไข่มาไข่มา
ไข่เยี่ยวม้าคนวันบ่ นี่ครับ ไข่งามๆครับ ไข่เยี่ยวม้า
ไข่ม้ามังกร
นี่ครับ ปลา โลละ60 บาท
จ้าปลาโดโลหก
โลละ60 บาทเขาเอื้อนปลายังเกาะ ปลาโจก เขาจะมาฝากขายแล้ววะ นะครับ หน่อไม้ต้มครับหน่อไม้ต้ม
ไม่ต้องกระถุงละ10 บาทค่ะ
ถุงละ10 บาทโอ้ย
10 บาท10 บาทขายกินทั้งหมด
นี่ครับหน่อไม้ต้มถุงละ10 บาทแล้วก็ขายถูกๆครับ
10 บาทค่ะแบบมะขมค่ะ
แบบบกคมแล้ววะอันนี้จักบาทนี่
หน่วยละ20ค่ะ
หน่วยละ20นี่ครับขนาดกูได้มักดิบไหม้ โอ้ผิดใจกินบ่ได้นะเด้นี่ นี่ ถูกอยู่
จ้า
โอ้
อันนี้ห่วงเนี่ยค่ะ
อีหยังล่ะนี่ จักบาทนี่
20จ้า
20 บาทแล้ววะ
20
20 บาท
อันนี้10 บาทก็พอ
มะขอ10 บาท อันนี้เอามาจากไหนก่อนนี่
ข้าวมันแก้ว
อัน หน่อยมันเกี่ยวเอาไปปลูกได้นี่เนาะ
ได้เอาไหม
จักบาทนั่น อันนี้มัดจักบาท
10 บาท5 บาท
มัดละ10 บาทโอ้ย
มา5 บาทก็ขายเอา อายุมาในม่วง
เอาในม่วงนี่
ยักถุง
เอาถุงเดียวก็พอ
คือว่ารอดในมอมีตาย
บ่ได้ซื้อไปแล้วไปเสียไปแล้วจังว่ามันเป็นสีหยังนี่
สีขาว
สีขาว
มาคนละแนวและขาวคนละพันธุ์หรือแซ่บใบไม่ได้ลวกกินแซ่บ
จะว่าเป็นมันญี่ปุ่นบ่
แม่
มันญี่ปุ่นโอ้มันอันเดียวกันนั่นล่ะ มันจะมี มันเป็นสีขาวแต่ว่าข้างในเป็นสีเหลืองเลย
บ่
บ่เน้นขาวเลยบ่
ขาวเบิดแซ่บนิ่ม
บ่พ่อบ่
บ่อัน
มาที่ล่ะมา
มันเจียวแล้วยอดมันเจียว
เอาไปลองเมืองจังสิบ่ได้
กำละจักบาท
โอ้ยบ่เอาดอกปลาแห้ง จักบาทปลาแห้ง
ถุงละ20 บาทจ้า
ถุงละ20โอ้ย
30ที่
ถุงละ 20
สิลดให้3ถุง50
ถุงละ20
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว
ปลามันจะม่วนเด้
ปลามูนพุ่นว่าปลามูนถุงละ20 บาท โอ้ยบ่ทันเอาดอก นี่ครับถุงละ20 บาทก็พอซื้อกินอยู่ครับพี่น้อง ปลาจักบาท
50 บาทค่ะ
ปลา50 บาทแล้วว่ะ โอ้ย50 บาทก็พอซื้อกินอยู่ พอซื้อกินอยู่เด้อครับปลา50 บาท มาหอยจักบาทหอย
แดง50ค่ะหอย20
หอย20นี่ครับหน่อไม้เพิ่น หน่อไม้เพิ่นก็ต้มมาแล้วครับ นี่ครับมีหน่อไม้ต้ม มีตาไข่ อันนั้นผักขาครับผักขา มะข้อ
โทรหาลูกแม่โทรศัพท์บ่ได้เอามานี่เอาอยู่บ่เห็ดเพาะหนังนี่
เป็นปลานี่ เห็ดเพาะหนัง โอ้เห็ดเพาะหนังเกิดใหม่มาจากเนาะ นี่ครับ
เห็ดเพาะหนัง
เห็ดเพาะหนังยังอ่อนๆอยู่นะครับเห็ดเพาะหนัง นี่ครับ ปลาก็ค่อนข้างที่จะหลายด้วยครับพี่น้อง
ทั้งที่ดินทอดมันแพง
เฮ้ย อันนี้ปลาอีหยังก่อนนี่
ปลาสูตร
ปลาสูตร
มันบ่แม่นคุยล่ามเบิดทุกโตแม่นบ่
ปลาสูตรบ่แม่นน้อยเด้อครับปลาสูตรตัวบักใหญ่ ปลาสูตรปลาอีตูครับ
จับใส่โลด 50
ถุงละ50
ไข่บ่ปลาอันนี้เจ้าจักบาท
ถุงละ50แล้ว
ปลานี่โลละ100
นี่ครับถุงละ50ก็พอซื้อกินได้อครับพี่น้อง
มันบ่ไข่
มันบ่แม่นยามไข่บ่
มันบ่ทันไข่ คันมันไข่มันสิจ่อยปลา
อ๋อถ้าไข่สิจอย
สุกค่ะมื้อนี้
บักม่วงสุกมื้อนี้มาขายม่วงสุกเนาะ
ค่ะกองละ
ขายบักม่วงสุกกองละ20แล้ววะ กองละ20โอ้ยมันหนักถือเดี๋ยวสิย่างมาเอาดอกเดี๋ยวสิย่างมาซอยเด้อ มันหนักถือบ่เป็นอย่างอื่น
25ค่ะ
บักฮุงหน่วยละ25นั่นครับบักฮุงเพิ่นก็ขายเป็นหน่วยครับ
ห้องบ้านเฮาตัวค่ะ สดๆเลยค่ะ
เนี่ยบักฮุงหน่วยละ25 บาทหน่วยบักใหญ่เลยครับ
ไม่ใหญ่เลยค่ะ
แตง ถุงละ20บ่ ถุงละ20แตงถุงละ20โอ้ เอาเทื่อหน้าจะก่อนเทื่อหน้าจะก่อน นี่ครับแตงถุงละ20เพิ่นว่าบักฮุงเป็นจังได๋บักฮุงนี่
10 บาทจ้า
บักฮุง10 บาท
คือไปแจกที่ไหน
โอ้ยมันบ่มีเงินบ่มีเงินคือเขาปานนั้นหรอก
โอ้ย3 สอบ
ขนาดขาย3 สอบ 20บ่ซื้อโพด
พักท่านได้บักนี่ก็ได้
พริก โอ้ยพริกเหรอ
นี่เราพริกบ้านเฮา
พริกบ้านเฮาแล้ววะ
เอาจักอัน
พริกอันนี้เผ็ดคักแล้ว
เผ็ดอีหลี
เผ็ดเป็นเผ็ด จักบาทอะพริกอะ
20 บาท
พริก20 บาท อันนี้จักบาทนี่20 บาทรายการละ20อันส้มนี่จัก10เนาะ ส้มนี่10
10
โอ้ย
50
อันนั้น60แล้วอะ อันนี้กุดจีเนาะ กุดจี
จุจีหวายจุจีหน้าบ้านเฮา
กุดจีหวาย เห็ดเพาะก็ยังอ่อนๆอยู่เนาะเห็ดเพาะนั่นเนาะ
แม่น
2 ตัว 80เพิ่นว่าปลาหน้า
ปลาหน้ารับรอง
ยายบ่มีเงินสดแม่โอนได้บ่
เอาอยู่บ่ แม่บ่มี
โอ้เรามีโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยว
มีโทรศัพท์บ่ยาย
บ่แม่
เอาไว้น้ำนะน้ำมีเงิน
จ้ะ อันแม่ใส่บ่เป็นก็แม่สิบ่
<laughs> ปลาจักบาทกว่าเพิ่นว่าหั่น
80 บาท
ปลา80 บาทปลาหน้า
ตัวนี้50
ตัวนี้50
50 40ก็ขาย
นี่40 บาทก็ขายกันมาปลาอีหยังล่ะนี่ โอ้ปลารวมปลารวม
ปลารวมปลา
นี่ครับปลาคอหน้าเพิ่นขาย80 บาทครับ
ขายถือโพด
ขายถูก <laughs> เออก็พอ
ตัวใหญ่
เออก็ตัวใหญ่อยู่ดอก โอ้โห
เป็นอันนี้โอ้ยข้อยก็ลืมว่า
ก็ลืมว่ากระตั้งใส่กระตาติ
ข่อยเอากระตาได้เป็นหลัก
ดักแด้
ขายดีอยู่ข้างในเจ้า
ดักแด้ครับ ดักแด้ส้มปลาเนาะ นี่ครับ ส้มปลาตอน ส้มปลาโตส้มปลาตอนครับนี่ครับนี่เบิด เป็นโตเป็นตอนครับ นี่ครับเป็นปลาสดๆครับ นี่ครับ จะเป็นปลาอย่างไรแนวนี้ คือปลากดนี่ครับนี่ครับ นี่ครับมีเบิดกูยางครับมีเห็ดครับกบก็มีครับเป็นกบ นี่ครับกบ บักแตง นี่ครับมีหลายอย่างนะครับพี่น้องมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ ครับผักน้ำหน่อไม้ก็มีคือเก่า ผักน้ำหน่อไม้มีคือเก่า
บริษัทเก่า
บริษัทเก่าครับ
จักสิหาหยัง
แผนกหาของป่าเนาะของอยู่ในป่าในห้วยนี่ครับ
50 บาทหาเซ่10 บาทค่ะ
10 บาท อันนี้50 บาทสมมตินี่
เออ
โอ้ย50 บาทโอ้จะไปหาครับ
ไม่สมแน่
จะไปหาเสือครับพี่น้อง นี่ครับ
ไปหาหัวหยัง
อันนี้ผักแวนเนาะผักแวน ผักแวนเก็บแกงหน่อไม้อันนี้หัวหอย นี่ครับ มะพร้าวก็ยังเอามาคือเก่าอยู่เนาะ
ข้าวก็เอามา
พอได้ขายอยู่บ่มะพร้าว
อันข้าวเจ้า ไปเอาปอกแล้วไปปลูกมันก็สิเป็นแม่ว่าอยู่
อ้าวมันก็บ่เป็นแล้วเนาะ
ทั้งในทั้งหนาเนี่ยมันใหญ่ซื่อๆ
เทิง
ใหญ่ซื่อๆบ่จัก
เออเทิงใหญ่เทิงหนาแล้ววะ นี่ครับเราโฆษณา
บ่ได้ตัวอันเอามาขายดอก
นี่ครับก็นะผู้ใดอยากได้บักพร้าวหน่วยใหญ่เนาะหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เทิงใหญ่เทิงหนาแล้ววะ นี่ครับก็มาหาเอาเด้อครับพี่น้องมาหาเอาอยู่ตลาดนัดบ้านห้วยฝ้าย ตลาดนัดบ้านห้วยฝ้ายผมมาผมก็เห็นเพิ่นเอามาขายประจำอยู่ มีมาขายประจำเนาะมะพร้าวนี่ตามที่มาเห็นก็เห็นเพิ่นเอามาขายอยู่ครับ นี่ครับใครสนใจครับบักพร้าวหน่วยใหญ่ๆหนาๆเพิ่นว่า บ่แม่นหนาแต่เปลือกได้หนาหนาหันนวลเพิ่นว่า นวลหนาเพิ่นว่า นั่นครับ
อันนวลบ่ทันโดนแหงขากแห้งหนาแต่ว่านวลบ่ใหญ่ดอกจับ
นี่ โอ้ มีจักต้นมีจักต้น
มีสามต้น
โอ้สามต้นเพิ่นว่าอันนี้เป็นบักพร้าวตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาแล้วนี่เนาะ
บักพร้าวแต่พ่อแต่แม่
นี่ครับบักพร้าวแต่พ่อแต่แม่กันว่าครับ นี่ครับหน่วยใหญ่อีหลีเด้อครับนี่ครับลูกบักใหญ่ๆ
ใหญ่บ่หนามันแมนอยู่แบบนึงสิใหญ่ๆมัน ข้างในมันก็หนา
นวลหนา
นวลหนา
นี่ครับ
โอ้ยนะ
หน่วยบักใหญ่เลยครับ
พระเจ้าบ่เอาไปปลูกเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาบ่เห็นสองสาวแล้วลงกรุงเทพบ่จังว่าแม่
อันนี้จักบาท
50ค่ะ
อันนี้50หอยก็50 บาท
หอยก็นุ่มเดียว
เอ
ได้ไปเงิน
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนี่ครับฝั่งนี้ เป็นไก่ครับ เป็นไก่สดๆครับ
เอาหยังค่ะ
ขี้เหล็กเพิ่นก็ต้มมาเรียบร้อยครับขี้เหล็กก็ต้มมาเรียบร้อยหน่อไม้ก็ต้มมาเรียบร้อย
มีแต่ลวก
มีหมกมีหอมรวมครับ
มีแต่แบบลวกค่ะ
นี่ครับเป็นพวกผักครับ พวกผักพวกผักกระแยง กล้วยครับ กล้วยดิบก็ยังมีนะครับนั่นกล้วยดิบ
ข่อยนี้ปลาไหลข่อยนี่เนี่ยปลาไหลนี่ให้ไป
ปลาไหล โอ้ยปลาไหลปลาไหลเอียน ปลาไหลคือเอียนนี่ครับปลาไหลคือเอียน
ทายหน่อไม้ได้ยินบ่พอตั้งนั้นทายหน่อไม้เจ้าก็ทายหน่อไม้ใหญ่เข้าไปในที่นั่น
นี่ครับหน่อไม้เพิ่นก็บักใหญ่เลยครับ หน่อไม้ใหญ่ๆนี่ครับหน่อนั้นแห้งใหญ่
พ่อใหญ่ขายยังไงหน่อไม้น่ะ
มีหางค่ะพร้อม
หน่อไม้ขายจังไหนเพิ่นว่า
หน่อไม้เนื้อละเศร้าค่ะม่วนนี่
อันนี้หน่อละ20หน่อใหญ่
หน่อใหญ่สุด40 บาท
40 บาท
อย่าลืมเด้อ
นี่ครับ ก็มีคนสนใจอยู่ครับหน่อไม้หน่อละ20ครับ
เป็นยังไง
โอ้ยว่าแต่อิ่มแล้วหน่อเดียวกันเลย
เด้อต้มมันก็
ต้มมันก็20เพิ่นว่า
ปลาแดกบองจังสิบ
นี่ต้ม20นี่ครับเพิ่นต้มไปแล้ว20 บาท อันนี้ปลาแดกบอง10 บาทเพิ่นว่า
ไปกินกับต้มหน่อไม้เพราะว่าปรุงมัน
นี่ครับ บ่อึดบ่อยากครับในตลาดคันถา ใครอยากกินหยังก็
จนบ่อยาก
แม่น
เหลือเกิน
นี่ครับก็เป็นพวกของมามื้อนี่มีหลายเนาะของเนาะ
มาใหม่อีกแล้ว
ของมีหลายมามื้อนั้นมีลูกมีหน่วยเดียวมื้อนี้มีสามเลยครับของใหญ่ๆของร้อย ของร้อย สินค้าบรรณาดอกไม้คือเก่าเนาะ
ร้านไม่มีคือเอาล่ะ
สินค้า
หน้าไม่ครับ
สินค้าบรรณาดอกไม้คือเก่าครับ นี่ครับสินค้างามๆครับนี่ครับเป็นงานฝีมือของบรรณาดอกไม้ครับพี่น้อง
เบิ่งหน้าครับ
นี่เจ้าของร้านมันครับนี่เจ้าของผู้ที่เอามาขายประจำครับ ก็ใครอยากได้ของงามๆหวดงามๆ
สั่งได้
ของเขางามๆสั่งได้ครับมาหาเพิ่นเด้อครับอยู่ตลาดนัดบ้านห้วยฝ้ายครับ ตลาดบ้านห้วยฝ้ายก็เพิ่นก็มาทุกเสาร์ครับ นี่ครับเพิ่นมีพวกนี่ละพวกสินค้าพวกฝีมือนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้เอามาได้จังไดนี่
อันนี้ก็มาถ้าผู้คือเก่าน่ะ
เออ
มา
ปุ๊บ
ไอ้ผู้แม่บ้านเพิ่นสาร
โอ้ยกลุ่มแม่บ้านเพิ่นสานนี่ครับ นี่ครับเป็นปุ๊บเด้อครับเด้อ อันนี้จักบาทนี่
50 บาท
50 บาท อันละ50 บาทบ่พอร้อยเด้อครับ50 บาทเพิ่นขาย50 บาทครับ
หน้าฝน
อันนี้เพิ่น
ได้ฮอดปีหน้า
อันนี้ใบอีหยังหนอนี่เนาะ
ต้นใบลาน
ใบลาน
ใบลาน
ใบลานเพิ่นว่า นี่ครับเพิ่นเอาใบลานมาใส่เพิ่นก็ใส่อันนั้นเพิ่นใส่พลาสติกให้พร้อมครับ
คอยสั่งหมวกเมื่อนั้น
ครับพริกครับ เป็นพริกเป็นมะข้อ อันนี้เป็นมะแข้งครับ เป็นมะแข้งเป็นหน่อไม้ นี่ครับ ฝ่ายนี่ไข่ครับ ไข่เพิ่นก็ขายบ่แพงนะครับถาดละ120
แต่หัวเลยเราขยำก็ได้
ขิง ขิงกระต่ายเป็นขิงเป็นคาครับ อันเห็ดเพาะนี่ก็ยังมีคือเก่าเนาะออกใหม่ๆนี่ครับยังออกมาใหม่ๆอ่อนๆอยู่ครับ
มือนี่ก็สิลบหญ้าเนาะ
มือบายมันยุค่า ใบมันยุค่ามันเลยเป็นแนวนี้ <laughs> มือใบมันยุค่ามันแหล่ นี่ครับผัก อันนี้ผักอีตูผักขม ผักอีตูผักขมผักกาดปลูกเองขายเองบ่
ปลูกเอง
ปลูก
ก็หาเอง
ปลูกเองขายเองเฮ็ดเพาะก็หาเองแล้ววะ นี่ครับเฮ็ดเพาะถาดเท่าใด
ถาดละร้อย
เฮ็ดเพาะเพิ่นขาย
ก็จะมาเบิดล่ะ
นี่ครับเพิ่นขายถาดละ100เด้อครับเฮ็ดเพาะ
มันจะดีก็ได้
โอ้
จานละร้อย
นี่ครับเป็นในผักเด้อครับเด้อในผักที่เพิ่นเอามาขายครับเป็นพวกผักซี่ครับ เป็นผักซี่ผักกาดเขียวผักกาดบัวเขียวครับ ข้าวต้มขนมก็มีคือเก่าเนาะ ครับ ข้าวต้มขนมข้าวกำ
ก็เฮ็ดจังสีละ
นี่ครับเพิ่นก็หามาขายเฮ็ดมาขายครับ นี่ครับ ก็ หามาเฮ็ดมาพอได้ขายเนาะ นี่ครับ
พอได้แลกเปลี่ยน
<laughs> พอได้แลกเปลี่ยนแล้ววะ ไม้กวาด อันเดียวบาทครับไม้กวาด
40 บ่พี่
นี่บ่
เมียนแมน
โอ้ขายบ่แพงเนาะ ขายบ่แพงอันละ40 บาทนี่ครับพ่อค้าเพิ่นมาขายไม้กวาดเด้อครับ ไม้กวาดงามๆอันละ40 บาทเพิ่นว่าเฮ็ดเองบ่
เมียนแมนครับ
เฮ็ดเองเพิ่นว่าเฮ็ดเองอันสั้นกับอันยาวเท่ากันซั่นบ่
อันยาว50
อันยาว50ครับนี่ครับอันยาวเพิ่นจะมีพวกกอพวกหิ้วพร้อมครับ นี่ครับ อันละ40กับ50 บาทเด้อครับพี่น้อง ข้าวกี้ครับ ข้าวกี้ท่าไข่ครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นก็มีข้าวกี้ขายครับมีฮอตข้าวโค้งครับ
มื้อนี้สิเป็นเจน่า
ไก่ครับไก่สดสดครับ เป็นไก่เป็นไก่เป็นหมู
ไล่ไปไล่ไป
เป็นหนังเนาะหนังเนาะ หนังครับเป็นหนังเป็นพวกหมกครับ ฝั่งนี้ลำไยครับ
ลำไยค่ะลำไยบ้านเฮานะ
ลำไยโลละ35 บาทเนาะ
จ้า
โลละ35 บาทนี่ครับเป็นลำไย ลำไยบ้านดิ
ลำไยบ้านเฮา
ลำไยบ้านเฮาปลูกเองอยู่บ่ปลูกเองอยู่บ่หรือรับเพิ่นมาคือกัน
ญาติปลูกค่ะ
ญาติเพิ่นปลูกเพิ่นมาครับ นี่ครับลำไยบ้าน โลละ35 บาทครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ ปลาบูครับ
ปลาบูปลาซิวอ้าว
ปลาบูปลาซิวอ้าวอันนี้ปลาซิวอ้าวเนาะ
แม่จ้ะ
ปลาซิวอ้าวครับ ปลาซิวเด้อครับแต่ว่าของตัวบักใหญ่ครับคือปลาซิวอ้าวครับ
ลาบก็ได้อูก็ได้
ลาบก็ได้อูก็ได้แล้ววะ
ม้วนนี่ปลาคุยลามปลาอีไทยนี่
ปลาคุยล่ามปลาอีไทยเพิ่นว่า นี่ครับ ปลาก็ยังมีหลายคือเก่าเด้อครับเสาร์นี้อาทิตย์นี้ครับ นี่ครับเป็นพวกส้มครับ หลายคูเสานี่ครับส้มปลาครับส้มปลาส้มเป็นโตครับ
ปลาปลาแดกตำหูมีเบิด
นี่ครับมีวัดปูยางก็ได้นี่ปลาแดกก็มีครับ ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนครับมีน้ำยาพร้อมด้วยครับ นี่ครับ ขนมจีนน้ำยามีน้ำยาพร้อม นี่ครับพริกสดสดนุ่มๆพริกสดสดนุ่มๆนี่ครับบักเผาก็มีด้วยครับบักเผาเพิ่นก็เอามาขายครับ อันนี้ก็
กิโล ทางใดมี
กิโล
กิโล
กิโลโอ้มือนี่คือบ่ปรากฏเห็นเนาะ
จังว่า
บ่ปรากฏเห็นในตามที่เรามา นี่ครับผักน้ำงามๆผักน้ำงามๆบักแตงงามๆนี่ผักงามๆหอมงามๆครับมีแต่แนวงามๆครับ นี่ครับปลาตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับ
ครับ
ปลานิลตัวใหญ่ๆอ้วนๆนี่ครับ โลจักบาทเนาะ
80 บาทครับ
โลละ80 บาทนะครับ
นี่ครับมูลครับ
ปลาแม่น้ำมูลเลี้ยงอยู่น้ำมูลเนาะ
ครับ
นี่ครับปลาแม่น้ำมูลได้ครับปลานิลซุ่มนี่ครับ นี่ครับตัวใหญ่อ้วนๆเลยครับ หอยเชอรี่ นี่ครับ หอยเชอรี่เพิ่นปล่อยไปแล้วก็มี นี่ครับ หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ที่เพิ่นเอาเปลือกเอาหยังออกแล้วครับเหลือแต่หัวมันครับเพิ่นก็พอได้ขายเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ดักแด้ เป็นดักแด้เป็นปลาทูครับดักแด้เท่าไหร่ก็20 บาทดักแด้20 บาทปลาทู20 บาท อันนี้25อันนี้40
ตัวใหญ่นะครับ
40ตัวใหญ่40ครับตัวใหญ่ๆ40 บาท 2ตัวครับ อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นไม้ละ5 บาท
แม่ค่ะลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นปิ้งไม้ละ5 บาทเท่านั้นครับ นี่ครับ โอ้ นั่นครับ นั่นครับ เตาเพิ่น เตาเพิ่นก็น้อยๆ เฮ็ดเตาอ้ออยู่ครับ
เตาน้อยๆ คือเจ้าของ
เตาน้อยๆ คือเจ้าของ เป็นตาฮักคือเจ้าของนี่เนาะ เอาลูกชิ้น เอาลูกชิ้น เอาได้ซื้อลูกชิ้นกินฮองท้องลองเบิ่ง
เอาหมูหรือเนื้อคะ
เอาหมู
ค่ะ
เอา
เอาจังไหนคะ
เอา 40 บาท
เอาเนื้อผสมได้บ่คะ
ได้ ได้ ได้
ได้จ้า อีหล่า
ลูกชิ้นปิ้งเด้อครับ นี่ครับ ผมจะซื้อซิมลองเบิ่งครับ เพิ่นก็ขายถูกๆ ครับ ขายไม้ละ 5 บาทเพิ่นว่า
ไม้ละ 5 บาท
นะ ไม้ละ 5 บาท
เจ้าบาทบักฮุงเพิ่น
บักแตงจักบาทบักแตง
แตง 20 บาทค่ะ
บักแตง 20 บาท นี่ครับ บักแตง 20 บาท บักฮุ่ง บักฮุ่งก็ บักฮุ่งหน่วยละ 20 เพิ่นว่า นี่ครับ เพิ่นก็มีหลายอย่างเลยครับ นี่ครับ หน่อไม้ต้มก็มีครับ หน่อไม้ต้ม พริกสด พริกสุกครับพี่น้อง อันนี้หน่อไม้เพิ่นเคี่ยนแล้ว เพิ่นเคี่ยนเรียบร้อยครับพี่น้อง